ครับอยู่กับผมเอ็นฟานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปถ่ายคลิปรีวิวสวน EP 2นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เย้ด้วยนะคะ ก็วันนี้อยู่กับตากล้อง แล้วก็ขาดทีมงานอีก2คนคือออร์แกนกับพี่โตนะคะโอเคไปชมกันเลย
กีตาร์พร้อมแล้ว
โอเคนะครับเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางเดิมนะครับผมขอตัดคลิปไปตอนถึงสวนนะครับถึงสวนแล้วนะครับนี้ตอนนี้ป้าป่าของผมก็ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
กันเลย แต่มันมีรถ
คนมานี่แบบ POV ถ้าทุกคนอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับรถไถเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวรถไถนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูสวนกันเลย นะคะพวกเราไม่สามารถเข้าสวนได้นะคะเพราะตาสอนกำลังไถสวนนะคะเดี๋ยวมาดูพืชริมรั้วกันก่อนนะครับ
ต้นกล้วยใหญ่ที่เราเคยนำเสนอมาแล้ว
พืชริมรั้วก็จะมี พวก พืชริมรั้วก็จะมีต้นกล้วยใหญ่นะครับ มีต้นมะพร้าวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับพืชริมรั้ว มีต้นมะละกอใหญ่ และก็ ต้น
สอนให้ตายนะ
แบบคร่าวๆเอาใหม่วันนี้ก็จะมาดูคลิปรีวิวสวนแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆก็ไปดูคลิป รีวิวสวน EP 1 กันนะคะ
หัวใจ
โอเคนะครับผมก็จะให้ทุกคนดูแบบเต็มๆนะครับการไถควานดินผมพูดผิด
ใช่แล้ว
ไถพรวนดินไปดูกันเลยคร
ไม่ต้องขัอใจ
บ โอ้โห ทุกอย่างเรียบไปหมดเลยไม่ต้องรีบแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูเนื้อดินนะครับ
โอ้โหนุ่ม
จะพาเดินดูนะครับ
ออกชิปนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ระวังมดด้วยนะ เพราะว่าแถวเนี้ย
นี่นะครับหลุมใหญ่ตรงนี่คือแถบโซลาร์เซลล์ของป้าป๋านะครับแต่วันนี้ไม่มีแดดนะครับเพราะฝนเพิ่งตก
อะไรอ่ะทำไมมันเสียงฉีดไปอย่างเนี้ยหรือเปล่า
ไม่ใช่ตาสอนกำลังไถพรวนดินอยู่นะครับ
โอ้โห สบายมาก
โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินดูสวนแบบคร่าวๆ
สิงสาราสัตว์เยอะมากอะ สิงสาราสัตว์ รีบหนีเร็ว เราเลิกรีวิวเช็คเดียวดีกว่า
มด คันไฟปะนี่ มดกัดนะครับผมก็เลยไม่พาคุณผู้ชมไปดูในสวนนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูตาสอนไถพรวนดินแบบเต็มๆนะครับ
เห็นไหมนี่พามาดูที่
ที่เธอเป็นเธอ ที่เธอเป็นเธออย่างเดียว ดูตาสอน นี่พรวนดินเหรอเนี่ยนี่เขาเรียก โอ้พรวนดิน หันหน้ามาห้า
ออกไปหน่อย
ประยุทธ์ออกไป
เดี๋ยวออกไปหน่อยยุงเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยพี่แพ้มดขึ้นขาพี่แพ้ แต่ว่าเราไม่
รีบ
เฮ้ยมดไต่ขา โอ้โหโหขอจับพื้นดินหน่อย
นี่ไงรอยมือเรา
นี่ไงรอยมือเรา
ดิน
ผมแถมให้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูต้นมะม่วงนี่นะครับ ผมบอกว่าเป็นจะแซ่บแท้
เป็นฟ้า มันเกือบจะถึงวันสิ้นปีแล้ว
ยัง เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อดินนะครับ
แต่แล้ว มันเหมือน
ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งนะครับ ลุยกันเลย บ๊ายบาย